สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงข้อควรปฏิบัติและวิธีการป้องกันอุบัติเหตุจากสระว่ายน้ำนะครับ กีฬาว่ายน้ำนะครับ เป็นกีฬาที่สนุกสนานและทำให้ร่างกายแข็งแรง
แต่ถ้าไม่ระมัดระวังนะครับ อาจจะเกิดอันตรายต่อชีวิตท่านได้ เพราะฉะนั้นเรามาดูข้อปฏิบัติและการป้องกัน ไปกันเลยครับ ข้อควรปฏิบัติข้อที่หนึ่ง ควรถอดรองเท้าและเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อย เพื่อล้างสิ่งสกปรกและสิ่งปนเปื้อน เพื่อให้เพื่อนๆที่ใช้สระร่วมกันได้ใช้น้ำสะอาด
ก่อนจะลงสระทุกครั้งนะครับ เราควรตรวจสอบสุขภาพร่างกายของตัวเองนะครับ ใครเป็นไข้นะครับ เป็นหวัดนะครับ ตาแดงนะครับ เป็นโรคติดต่อทางผิวหนังนะครับ ก็ควรจะ งดลงสระก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เชื้อโรคนะครับ ได้เผยแพร่ไปสู่ผู้อื่นนะครับ
บริเวณขอบสระจะมีอุปกรณ์ช่วยเหลือชีวิต แต่เราห้ามนำมาเล่น เพราะว่าจะใช้ในกรณีฉุกเฉินเท่านั้น ควรอบอุ่นร่างกายหรือวอร์มอัพด้วยการยืดเหยียดกล้ามเนื้อเบาๆประมาณ สามถึงห้า นาที การทำแบบนี้จะช่วยให้ป้องกันการเกิดตะคริว และเพิ่มประสิทธิภาพในการว่ายน้ำมากขึ้น สำหรับผู้ที่ว่ายน้ำไม่คล่อง ควรอยู่ในสระตื้นหรือบริเวณที่ปลอดภัย และใช้อุปกรณ์ช่วยลอยตัว เช่นห่วงยางหรือบอร์ดลอยตัว และควรมีผู้ใหญ่ และครูฝึกดูแลเสมอ
ลงน้ำนะครับ ควรศึกษากฎระเบียบของทางสระให้เข้าใจนะครับ บริเวณใดห้ามกระโดด บริเวณใดลึก บริเวณใดมีป้ายเตือนนะครับ เพื่อลดความเสี่ยงนะครับ ที่เกิดอันตรายได้ครับ
ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของสระว่ายน้ำอย่างเคร่งครัด เช่น ห้ามวิ่งบริเวณขอบสระ เพราะพื้นมักลื่น และอาจเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย ห้ามผลักหรือแกล้งเพื่อน ด้วยการกดหัวหรือดันลงน้ำ การเล่นสนุกเพียงเล็กน้อยอาจทำให้เกิดอันตรายถึงชีวิตได้ และนี่นะครับสำหรับการแต่งกาย ขอให้ทุกท่านสวมใส่ชุดว่ายน้ำที่เหมาะสมนะครับ หนึ่งนะครับ หมวก สวมใส่เพื่อไม่ให้เส้นผมอุดตันในท่อน้ำและไม่ให้เส้นผมบังตานะครับ สองนะครับ แว่นตานะครับ เพื่อป้องกันการระคายเคืองและตาแดงนะครับ จากคลอรีน และชุดว่ายน้ำนะครับ ควรใส่กางเกงว่ายน้ำและเสื้อว่ายน้ำที่รัดรูปนะครับ เพื่อไม่ให้ มันหย่อนยานนะครับ และ สุด สำคัญนะครับ เครื่องประดับแหวนกำไลสร้อยคงสร้อยคอนะครับถอดให้หมดนะครับ เพื่อป้องกันการบาดเจ็บและสูญหายครับ ไม่ควรว่ายน้ำหลังจากรับประทานอาหารอิ่มจัดหรือว่าดื่มแอลกอฮอล์ เพราะเสี่ยงที่จะเป็นตะคริว หากรู้สึกเหนื่อยผิดปกติ หรือมีอาการผิดแปลก ควรหยุดว่ายทันที แล้วเกาะขอบสระหรือขึ้นจากน้ำเพื่อพักผ่อน และสิ่งที่สำคัญที่สุด ควรมีครูฝึกหรือเจ้าหน้าที่ดูแลตลอดเวลา โดยเฉพาะเมื่อมีเด็กเล็ก หรือผู้ที่ว่ายน้ำไม่แข็งแรงอยู่ในสระ ถ้าเราทุกคนช่วยกันปฏิบัติตามข้อแนะนำเหล่านี้ ก็จะสามารถป้องกันอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิด และทำให้การว่ายน้ำเต็มไปด้วยความสนุกปลอดภัย และสุขภาพที่ดีครับผม